สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการบังคับคดีตามคำพิพากษานะคะ ซึ่งใน EP ก่อนหน้านี้เรารู้แล้วนะคะว่านับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษา มีกระบวนการอะไรเกิดขึ้นบ้าง เพื่อที่จะทำให้เจ้าหนี้นั้นมีสิทธิ์ในการยึดอายัดทรัพย์บังคับคดีตามคำพิพากษา วันนี้ฝนก็จะมาพูดถึงในเรื่องของวิธีการในการยึดหรืออายัดทรัพย์สินนะคะ งั้นเดี๋ยวขอพูดในส่วนของการยึดทรัพย์ก่อน การยึดทรัพย์นะคะ หลักๆแล้วเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 กรณี กรณีแรกเราจะเรียกกันว่ายึดณที่ทำการ กับกรณีที่2ก็คือ ยึดทรัพย์ณสถานที่ที่ทรัพย์นั้นตั้งอยู่ มาพูดถึงกรณีแรกก่อน การยึดทรัพย์ณที่ทำการนั่นหมายความว่า สมมุติว่าเป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านที่ฝนอาศัยอยู่นี่แหละ และฝนเองก็ผิดนัดชำระหนี้จนถึงกระบวนการที่ เจ้าหนี้เขาต้องบังคับคดีแล้ว ถ้าเป็นการยึดณที่ทำการ ทางเจ้าหนี้เขาก็จะรวบรวมเอกสารประกอบกับ คำขอยึดทรัพย์ เพื่อ เอานำคำขอเนี้ย ไปแจ้งต่อเจ้าพนักงานบังคับคดี ซึ่งเป็นแบบฟอร์มคำขอของกรมบังคับคดีนะคะ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดว่าเป็นคดีหมายเลขอะไรระหว่างใครศาลไหน แล้วก็เป็นหนี้ตามคำพิพากษาอะไร แล้วก็นับถึงวันนี้เป็นหนี้กันเท่าไหร่ พร้อมกับแสดงหลักฐานว่าทรัพย์ที่ยึดเนี้ย เป็นของลูกหนี้จริงนะ ติดจำนองไหม วงเงินจำนองเท่าไหร่ ราคาประเมินของสำนักงานที่ดินเท่าไหร่ ราคาประเมินของเจ้าหนี้เท่าไหร่ เพื่อที่จะประมวลหาราคาในการยึดทรัพย์สินแปลง ซึ่งหลังจากที่เจ้าหนี้ดำเนินกระบวนการการยึด ซึ่งการยึดเนี้ยจะยึดทางเอกสารนะคะ จะเป็นการดำเนินการยึดทรัพย์ด้วยบรรดาสรรพเอกสารต่อเจ้าพนักงานบังคับคดี ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เจ้าหนี้ดำเนินการยื่นเอกสารเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ทางเจ้าพนักงานบังคับคดีเขาจะมีหมายแจ้งมายังตัวฝนหรือว่าลูกหนี้นะคะว่าตกลงทรัพย์ชิ้นนี้เจ้าหนี้เขายึดไว้แล้วนะ แล้วก็เขาประเมินราคาในการนำยึดไว้เนี่ยที่จำนวนเท่านี้บาทนะ คุณเห็นว่าราคาเนี้ย เหมาะสมสูงไปต่ำไปยังไงก็ขอให้คัดค้านภายในเวลาที่กำหนด ถ้าคุณไม่คัดค้านเจ้าพนักงานบังคับคดีเขาก็จะถือว่าราคานี้ก็เป็นราคาที่เหมาะสมแล้ว เมื่อผ่านกระบวนการยึดทรัพย์แล้วต่อไปก็จะเป็นกระบวนการในการขายทอดตลาด ซึ่งจะมีการกำหนดขายนัดที่ 1 2 3 4 5 6 เมื่อไหร่และนัดแรกขายในราคาเท่าไหร่นั้นก็จะมีเอกสารหมายแจ้งมายังลูกหนี้ทราบ เพื่อลูกหนี้จะเข้าไปสามารถที่ตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองได้ เช่นสมมุตินะคะว่ามีหมายแจ้งมายังฝนว่าบ้านที่ฝนอยู่เนี่ยโอเค ตอนนี้ ตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 5 ล้านบาท แล้วฝนมีความรู้สึกว่าเฮ้ย 5 ล้านบาท มันดูถูกไปนะ ดังนั้นถ้าฝนจะหาคนมาซื้อ เพราะว่าถ้าหาคนมาซื้อแล้วประมูลราคาให้มันสูงขึ้นมาได้เนี่ย ถ้าสมมุติว่ายิ่งสูงเท่าไหร่ เจ้าหนี้เองเขาก็จะได้รับชำระหนี้มากเท่านั้น และจะทำให้ส่วนหนี้ที่เหลือเนี่ยอาจจะลดลง หรืออาจจะชำระหนี้ได้ทั้งหมดแล้วเหลือส่วนต่างไว้กับเราได้ แต่ถ้าเราไม่เข้าไปดูแลแล้วกระบวนการมันก็คือ ถ้านัดแรกขายไม่ได้ ต่อไปก็จะลดลงอีก 10% จนมันต่ำสุดที่ราคา 70% ของราคาประกาศขายนะคะ ดังนั้น ถ้าถูกยึดทรัพย์การเข้าไปตรวจดูเพื่อที่จะหาคนมาซื้อสู้แข่งก็เป็นเรื่องที่ควรที่จะทำนะคะ เพราะว่าสมมุติว่าในนัดแรก สมมุติว่าในวันนัดที่ขาย ถ้าเรายังไม่สามารถที่จะหาใครไปซื้อสู้ได้ แต่เราเห็นแล้วว่าราคาที่ขายมันค่อนข้างที่จะต่ำ เราสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการคัดค้านราคา แล้วก็ในนัดหน้าหาคนมาซื้อสู้เพื่อที่จะให้ได้ราคาที่สูงกว่านี้ ก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่งนับตั้งแต่วันที่ยึดทรัพย์จนกระทั่งขายทอดตลาดได้เนี่ย ขอให้รู้ไว้ว่ากรรมสิทธิ์หลังโฉนดอะค่ะ ก็ยังเป็นชื่อเรา ในเมื่อกรรมสิทธิ์เป็นชื่อเรา เราก็ยังอาศัยและใช้ประโยชน์ในบ้านหลังนั้นของเราได้ถูกต้องตามกฎหมาย เราจะไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ในบ้านหลังนี้ หรือว่า ไม่มีสิทธิ์อยู่ในบ้านหลังนี้โดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อภายหลังจากมีการโอนโฉนด เมื่อมีการชำระราคาจากการขายทอดตลาดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต้องดำเนินการในเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดิน และเมื่อโอนกรรมสิทธิ์แล้วเนี่ย ถ้าหลังโฉนดเปลี่ยนชื่อเป็นผู้ซื้อรายใหม่ นั่นหมายความว่าเราไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่แท้จริง เราก็ต้องออกไป ซึ่งถ้าหากเราไม่ออกไป คนที่ซื้อได้เนี่ย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ ฟ้อง ขับไล่เรานะคะ ซึ่งถ้าเราได้รับเอกสารเกี่ยวกับการฟ้องขับไล่และเราไม่ยอมออก ศาลก็จะมีคำสั่งให้มีหมายจับ ตัวเราออกจากทรัพย์สินนั้นได้ ดังนั้นผลสรุปความว่า คำว่ายึดทรัพย์ ถ้าเป็นยึดทรัพย์หน้าที่ทำการเนี่ยก็คือเป็นการยึดทางด้านเอกสาร แล้วเราเองก็คือยังเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ยังสามารถที่จะอยู่อาศัยและใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินนั้นได้ ซึ่งถามว่าเฮ้ยกระบวนการตั้งแต่ยึดทรัพย์จนกระทั่งขายทอดตลาดและโอนเสร็จสิ้นเนี่ยมันใช้เวลานานเท่าไหร่ ถ้าเป็นเคสที่ทรัพย์มีสภาพคล่องดี ขายได้รวดเร็วก็นับตั้งแต่วันยึดจนถึงขายเสร็จสิ้นก็อาจจะใช้เวลาประมาณ 6-7 เดือน หรือประมาณปีหนึ่ง แต่ถ้าเป็นทรัพย์ที่ไม่มีสภาพคล่องขายยาก ก็จะใช้เวลานับตั้งแต่ยึดทรัพย์ 2 3 4 ปี อันนี้แล้วแต่เลยค่ะ ซึ่งบอกไม่ได้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพคล่องของทรัพย์ อันนี้จบไปแล้วนะคะสำหรับการยึดทรัพย์ณที่ทำการ กรณีที่2ก็คือการยึดทรัพย์ณสถานที่ที่ทรัพย์นั้นตั้งอยู่ หมายความว่าเช่นเฮ้ยเดินเข้าไปเลยในโรงงานในบ้านเพื่อที่จะไปแปะป้ายว่าทรัพย์ชิ้นนี้ ยึดไว้แล้วนะ ห้ามใช้ ห้าม อะไรพวกนี้ ซึ่งถ้ามีการยึดทรัพย์ในลักษณะที่เป็นสังหาริมทรัพย์ที่ไปแปะป้ายว่าห้ามใช้ห้ามอะไรพวกนี้ อันเนี้ยก็คือเราเองก็ไม่สามารถ ที่จะใช้ได้นะคะ เว้นเสียแต่ว่า เรามีการพิสูจน์ได้ว่าทรัพย์สินชิ้นนี้ที่เขายึดน่ะแม้ว่ามันจะอยู่ในรอบรั้วหรือในอาณาบริเวณของพื้นที่เราก็ตาม แต่ว่ามันเป็นกรรมสิทธิ์ของคนอื่นที่เขานำมา ให้เราได้ใช้ประโยชน์ เช่นอาจจะเช่ามาหรืออะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นแบบนี้เราเองก็สามารถที่จะโต้แย้งและบอกได้ว่าทรัพย์สินชิ้นนี้ไม่ใช่ของเราเป็นของผู้อื่น ดังนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งทั้งในเรื่องของการยึดทรัพย์ณที่ทำการหรือ การยึดทรัพย์ณที่ที่ทรัพย์ตั้งอยู่ ถ้าสมมุติว่าการยึดทรัพย์นั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย คือทรัพย์ที่ยึดไม่ใช่ของลูกหนี้ ผู้ที่มีส่วนได้เสียคือเจ้าของทรัพย์ที่แท้จริง ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการโต้แย้งคัดค้านการยึดทรัพย์ได้นะคะ ความว่าการยึดทรัพย์มี2แบบ คือ 1 ยึดณที่ทำการ ซึ่งเป็นการยึดทางด้านเอกสาร เราเองก็ยังสามารถที่จะใช้สิทธิประโยชน์ตามกรรมสิทธิ์ของเราได้ถูกต้องตามกฎหมาย จนกว่าจะมีการขายแล้วก็เปลี่ยนกรรมสิทธิ์ อันที่2ก็คือยึดณทรัพย์ตั้งอยู่ ซึ่งเขาจะมีคำสั่งห้ามใช้ เราก็ต้องแสดงให้เห็นว่าทรัพย์ชิ้นนี้ไม่ใช่ของเราและเป็นของผู้อื่น และเราก็มีความจำเป็น แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ได้ ในคลิปต่อไปฝนก็จะมาเล่าถึงในเรื่องของการอายัดทรัพย์ แล้วก็ การยึดทรัพย์ณที่ทำการนะคะ ว่ามีข้อจำกัดข้อยกเว้น หรือว่าข้อโต้แย้งยังไงบ้าง เพื่อที่จะให้เข้าใจในรายละเอียดมากขึ้น เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลความรู้ที่อัปเดตทันสมัย ก็สามารถที่จะกดติดตามได้นะคะ วันนี้เป็นบรรยากาศในสวนนะคะ ก็พอดีกลับมาต่างจังหวัดในสวนเนี่ยหลักๆเนี่ยก็คุณพ่อคุณแม่เป็นคนทำนะคะ ส่วนในส่วนของฝนก็อาจจะเคยเห็นในก่อนหน้านี้ ในหลายๆคลิปแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องของการวางแผนในการเกษียณ แล้วก็เป็นเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารจิตใจประมาณนี้นะคะ ก็คงจะมีการพาชมบรรยากาศของสวนของฟาร์มกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ